อ่าเบอร์หน right. really, ึ่งมาเลยเบอร์หนึ่งจัดเลยเบอร์หนึ่งกันเหลี่ยมจัดเลยครับอาจารย์จัดเลยเบอร์หนึ่งไปใส่เลยแล้วอาจารย์ไม่ต้องไปหมุนเดี๋ยวผมหมุนตามเองผมจะดูเรื่องเวลาด้วยผมจะไม่ตัดเลยตรงกลางเบอร์หนึ่งนะครับตรงกลางนั่นบนเขามียาว อ่าใช่กขึ้นนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเลยกลางหูไปนิดนึงเนาะเลยนิดนึงแต่จริงๆต้องอยู่ประมาณกลางหูแหละคเอาเป๊ะหลายก็ไม่ได้เพราะประมาณเอาตามทรงผมที่ดูตามหน้างานว่าครับดตามหน้างานจัดไปจัดไปเลยจันอ่อนไม่มีการพูดมาก พูดอีูแล้วมันเหนื่อยแล้วรับกาญมันไม่ใช่เกียทางมันมันหายใจค่อยลงหายใจค่อยลงไม่เหนื่อยก็พูดได้แต่พูดแล้วก็ต้องตัดไปด้วยเพราะปกติเวลาเราพูดแล้วเราจะไม่ตัดมันก็จะเสียเวลาไปเเวลาไปราตอนนี้เราจะขอวัดเรื่องเวลาเลยขอวัดเรื่องเวลาส่วนวิธีตัดนี่เราก็เบอร์หนึ่งอย่างเดียวนะครับ เบอร์นี้เลยนะเบอร์หนึ่งทั้งหมดเลยนะเบอร์หนึ่งทั้งหัวเลยทั้งหัวเลยเกลาอะไรนี่กับเบอร์หนึ่งเกลาก็เบอร์หนึ่งจัดไปมันองหมุนอะไรมากอาจารย์อ้อนไม่ต้องหมุนอะไรมากเคยตัวเนาะมันเคยมันชัดมันชัดอยู่ตรงนี้แต่มันชัดมันชัดแล้วผมตาเป็นหัวายด้วยก็ต้องหมุนเราเราก็ต้องหาแสงกันอาจารย์อ้อนเอาตามความสะดวกของอาจารย์อ้อนเลยครับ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 อาจารย์อ้อนตามความสะดวกของท่านผมจะไม่พูดสักคำ โอ้โหนี่พูดมันพูดทั้งหมดเลยใช่พูดศกรท์ประมาณเนาะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็เอาวิใหญ่มาเก็บอ่ะวิใหญ่มาอัน้นเขาถอวิใหญ่มาตัวนี้ต้องใช้วิใหญ่จัดไปวิใหญ่เอกแม่มันมีขอบดำเนี่ย เพราะของไอ้อันอันตัวรองเราเราจะไม่สามารถตกแต่งได้นะต้องใช้หวีแต่งนะครับมีของแต่งกระวางอย่างนี้เลยครับอาจารย์อ้อนทําไปเลยแล้วก็ทีมงานก็จะตามอาจารย์อ้อนเองทำไปเลยประมาณแล้วก็ดูดูเกลาเหมือนกับเราดินสอเนาะเราดินสอนี่เหมือนกันตรงนี้มันให้เหมือฝั่งนู้น เหมือนกันกับคนน้องก็เหลาก็เกลาอะไรอย่างนี้เกลาก็เหลาไปนี้ถ้าจะให้สวยเราก็เอาตัวขีดเส้นมาตัวขีดเส้นอ่าตัวขีดเส้นมาเนี่ยจะง่ายขึ้นโอเคเลยตัวขีดเส้น้มันจะเห็นรอยชัดเลยเห็นไหมครับแล้วก็เป็นตัวเอตัวยูแล้วแต่เราจะเอาตัวยูเพราะว่าผมกางบนก็สั้นอ่าใช่ ถ้าเอาตัวแอลมันจะติดตามใจช่างเนาะตามใจช่างไปดีครับตัวนี้ดีครับต้องมีกันไว้ก็ดีนะครับตรงนี้ครับมีดีมีกันไว้ก็ดีราพายย่อมเยาวดีนไว้ดีตรงนี้เราก็แต่งนี้ก็แต่งไปเนาะอาตรงนี้ครับอันตัวนี้เข้ามานิดนึงเอาตามแนวเดิมรับครับเข้ามา อ่ะทีนี้น่าจะมีดแล้วเนาะครับน่าจะมีดน่าจะมีดแล้วสี่นาทีสิบหกแล้วอ่ะแนะนําของดีหน่อยแนะนาของดีหน่อยครับยินเลดนะครับมี่กลยินเลดนี่ครับยินเลดรอนดอนบลิกล่องสีส้มรอนดอนบลีก่องสีส้มแบรนด์จากอเมริกาครับดีมากเลยนะครับดีด้วยชุบด้วยฟิเมียมอย่างดีราคาถาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยและมีลิงไลน์ด้านล่างนะครับอ่ะลุยเลยครับจัดไป จัดไปเลยครับจัดไปเลยการด้านนั้นไปเลยครับตัดอนธรรมดาครับธรรมดานะครับธรรมดาครับเป็นแบบธรรมดาเนาะแบบนี้แบบธรรมดาดูการเลี้ยงนะครับดูมือที่เลี้ยงดูมือดูเองกันเลยนะครับด้านหลังก็ทำแบบนี้ครับ ขนอ่อนนี่ต้องให้ขาดหมดทุกเรืต้องให้ขาดทั้งหมดถ้าขนไม่ขาดก็แค่นี้แหละต้องให้ขาดทั้งหมดดูนะครับต้องมีการจับคิวไหมจารยนอ่อนนี่หลายคิวนะเหลือคิวมีการจับคิวรอได้นะครับจัดไปเลยครับอาจารยนอ่อนจัดไปเลยครับนี่ครับ อ๋อ้เนียนเลยนะอาจารย์นอตแล้วสรุปได้เลยเนะครับมันเนียนแล้วครับนี่เนียนเนียนจนสะอาดแลเนียนสะอาดเลยนะ,าายนะดูนะครับตรงนี้ดูดดดม,ดม,มือมีมีนิดหนึ่งครับมีน<ม>ิดหนึ่งอันนี้คือเราดูตามสายตาเราเนาะเอาเสร็จแล้วครับอ่าประมาณนี้นะครับผมลองทรงเบอร์หนึ่งครับขอบคุณมากครับอาจารย์นอตกันงานและขอบคุณมากครับในแบบสวัสดีครับ